สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคทำให้เครื่องเงียบนะครับผม หลายคนสังเกตว่าตั้งวาล์วห่าง หรือตั้งวาล์วชิดเกินไปทำให้เสียงดัง ก็เป็นได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องสังเกตก็คือนี่นะครับผม มันจะเป็นร่องข้างๆ นี้นะครับผม มันจะขยับได้นิดนึงนะครับ อันนี้คือขยับได้กว้างมากเลยนะครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้นะครับผมใส่ นี่นะครับผม ผมจะตัดเอาปะกินตัวนี้นะครับผม นี่ ตัดเอาปะกินตัวนี้แล้วก็ทำเป็นวงกลม แล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผม มันจะเป็นตัวที่ผมใส่นะครับผม มาดูนะครับ ผมจะเขย่าให้ดูนะครับ มันจะส่ายนิดนึงนิดนึงนะครับ เห็นไหม นี่ครับ คือมันจะโอเค แต่ตัวนี้นะครับ มันห่างเกินไปนะครับ ทำให้เสียงดังได้ นี่นะครับ แก้ไขก็คือ เห็นไหม อันนี้ก็คือตัวที่ใส่แล้ว เงียบปิ๊บ ตัวที่ยังไม่ใส่ นี่ จะมาถอดทำให้ดูเลย ไหนวะ ตรงไหน นี่นะครับผม มันไม่มีน็อตขันไง แล้วก็ดึงออกมาเลย นี่นะครับผม แล้วเราก็ใส่ตัวนี้ครับผม ผมตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากปะกินนี่เลยครับผม ตัดออกมา แล้วก็สวมเข้าไป ใส่ตรงไหนก็ได้นะครับผม ตัวนี้เราก็ดู เห็นหรือเปล่าครับ เข้าไปแล้วครับผม มาเขย่าดู เวลา อันนี้นะครับผม มันจะนิดแน่นๆ พอดีนะครับ เวลามันโดนความร้อนนะครับ มันก็จะห่างไปอีกนิดนึงนะครับผม เพื่อมันให้ตัว อันนี้ก็โอเคนะครับผม เครื่องเงียบกริบนะครับ ตัวนี้ยิ่งแน่นกว่าตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมันก็โอเคแล้ว เดี๋ยวเสร็จแล้วจะลองสตาร์ทให้ดู